Zooom Fund Flow นะคะกับคุณณัฐวุฒินะคะจากกรุงไทย เอ็กซ์สปริงค่ะณัฐวุฒิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
การประชุม Jackson Hole นะคะกับการดำรงตำแหน่งนะคะของคุณเจอโรม Powell ในครั้งสุดท้ายของรอบนี้เองเนี่ยแอบหวั่นเหมือนกันว่าค่ำคืนนี้ดอลลาร์จะแกว่งนะคะไปทางไหนหรือแม้กระทั่งตัว bond yield มันจะพุ่งหรือมันจะตกอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกับทางคุณณัฐวุฒิประเมินยังไงคะกับในช่วงค่ำคืนนี้เลยค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แหละ
ครับก็จริงๆ Jackson Hole จริงๆถ้าย้อนไป week ที่แล้วที่เรามาคุยกันเนี่ยเราเราก็คุยเรื่องนี้ไปล่วงหน้าแล้วนะว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ว่าระมัดระวังว่าพาวเวลเขาคงจะจะส่งสัญญาณที่ดับฝันคนที่อยากจะเห็นการลดดอกเบี้ยเดือนกันยาอยู่พอสมควรเพราะว่ามีประเด็นเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นมาสูงนะฮะภาพนั้นระหว่างสัปดาห์เราก็ได้เห็นภาพที่ดอลลาร์มันก็เลยฟื้นค่อยๆฟื้นขึ้นมารับพร้อมกับไอ้เรื่องของไอ้โอกาสในการลดดอกเบี้ยเดือนกันยาที่ลดลงไปเรื่อยๆสองอย่างนี้ได้ดอลลาร์ขึ้นโอกาสลดดอกเบี้ยน้อยลงแล้วก็เห็นภาพของยิวมันมันมันเริ่มเริ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยดูดเงินจากนอกสหรัฐเนี่ยไหลไปไปไปคืนสหรัฐไทยเองก็เจอสถานการณ์
อืม ค่ะ ใช่ อืม
ที่ได้เห็น flow นะเราเห็นทั้งสัปดาห์เลยนะที่ flow ต่างชาติเนี่ยเขาก็ เขาก็ ทยอยขายนะรินขายไปนะแล้วก็ออกไปจากเรานะทำให้ SET ก็มีการปรับฐานลงมาประเด็นนี้เนี่ยคือสิ่งที่ week ที่แล้วเนี่ยก็คงหลายที่ก็คงจะเก็งกันอยู่แล้วว่ามันจะเกิดภาพนั้นนะฮะคืนนี้ก็คงจะไม่หนีจากตรงนี้มากหรอกนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งตัวเลขเข้ามาย้ำเติมก็คือการรายงาน เอส แอนด์ พี พี เอ็ม ไอ นะสิ่งที่น่ากังวลที่สุดเลยนะในในรอบนี้คือดูจากรูปด้านซ้ายเส้นสีฟ้าก็จะเห็นว่าการขึ้นมาของ พี เอ็ม ไอ เนี่ย
ค่ะ
มันมาจาก price ล้วนๆเลย price สีฟ้าเนี่ยกระชากขึ้นมาเลยคือกลายเป็นคนผลิตธุรกิจเจอกับต้นทุนสูงมากนะแต่ว่าเขายังไม่ได้ผลักภาระตรงนี้ไปสู่ฝั่งบริโภค
อืม
ขนาดนั้นนะทำให้เขาก็ต้องเผชิญกับการแบกรับภาระไปเองนั้นกลายเป็นว่าพอต้นทุนสูงปุ๊บผลักไม่ได้ เขาก็ยอมลด margin margin ตัวเองดูดูแคบลงพอแคบลงเนี่ยอันนี้มีผลแล้วว่าไอ้กำไรเนี่ยอาจจะน่าเป็นห่วงเหมือนกันคือดูในในรูปของด้านขวานะ กำไรตัวนี้เนี่ยมันเป็นกำไรของบริษัททั้งทุกบริษัทในสหรัฐนะไม่ใช่แค่ในตลาดหุ้นนะเอ่อ quarter ที่แล้วแย่ไปแล้วนะติดลบไปแล้ว quarter ที่สองเนี่ยเสี่ยงเพราะว่า margin บริษัทมันแคบเนื่องจากเขาต้องไปแบกรับภาระต้นทุนที่เขาผลักไปสู่ผู้บริโภคไม่ได้เนี่ยไว้อยู่พอสมควร อันนี้เนี่ยจะรายงาน week หน้าถ้าออกมาแล้วกลายเป็นว่ากำไรบริษัทหดตัว สองไตรมาสติด โอกาสที่ตลาดจะเริ่ม panic เนี่ยจะมี panic ในเชิงที่ว่าถ้าบริษัทกำไร ไม่ไม่ออกมาแล้วคือขาดทุนแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่ตามมาคือก็ต้องลดกำลังผลิตลดแรงงานมันก็จะกระทบเรื่องของการใช้จ่ายกระทบเรื่องเศรษฐกิจงั้นความกังวลเศรษฐกิจชะลอของสหรัฐเองเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาอีกงั้น week นี้เราอาจจะได้เห็นดอลลาร์ขึ้นนะแต่ week หน้าก็ต้องระวังว่าดอลลาร์ที่ขึ้นเนี่ยมันอาจจะเริ่มลินลงกลับมาใหม่นะครับเพราะงั้นภาพ
โอ้
flow แน่นอนว่ามันมีความผันผวนนะฮะถ้า week นี้เราเห็นไปไหลออกจากไทยไปสหรัฐ week หน้าเราอาจจะได้เห็นไหลออกจากสหรัฐเนี่ยกลับมาที่ไทยก็ได้เพราะงั้น
อืม
เรื่องของดอลลาร์ตามให้ดีนะระยะสั้นจะมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ
อะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไหลกลับมาที่ไทยก็ได้นะคะในช่วงวีคหน้านะคะนอกเหนือจากเรื่องอ่าสถานการณ์ของ flow ที่อาจจะเข้ามาที่ SET บ้านเราหรืออาจจะเข้ามาที่ตราสารหนี้บ้านเรานะคะในช่วงวีคหน้ายังมีประเด็นอื่นๆไหมคะที่อาจจะทำให้ในแง่ของตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคะ
ครับจริงๆเอ่อจริงๆทรง SET เนี่ยลองลองดูจากชาร์ตก็เห็นว่ามันก็ไม่ได้แย่นะวันนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณกลับมาขึ้นมา
อืมๆ
หนึ่งสองหกศูนย์ ละ
ค่ะ
ขึ้นอีก ยี่สิบ จุดทะลุ หนึ่งสองแปดศูนย์ ผมว่าทุกคนคงวาดฝันและคงจะกลับไปเยือน หนึ่งพันสามร้อย ได้นะ
ค่ะ
อ่าตัวตัวหนุนเนี่ยโอเคนอกจากเรื่อง flow ระยะสั้น flow ก็ต้องว่ากันไปตามตามอีเวนต์นะนะแต่ว่า
อืม
ถ้าตัดเรื่อง flow ไปมีอะไรน่าสนใจไหมคือ week หน้าไทยจะมีอีกหนึ่งตัวเลขสำคัญคือเกี่ยวกับ growth นะก็คือเรื่องของส่งออก
อืม
เราจะรายงานตัวเลขส่งออกของเดือนเดือนกรกฎานะกรกฎาเนี่ยเป็นเดือนแรกของ quarter สามแล้วคือคือย้อนไปหน่อยนะว่าเรากลัวกันกันเรื่องส่งออกเยอะมากเลยแล้วตั้งแต่มกราเรากลัวกลัวลากยาวมาจนตอนนี้เดือนหกเดือนเจ็ดก็ยังกลัวกันอยู่เลยนะแล้วแต่ว่าตัวเลขส่งออกที่ออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ที่ระหว่างที่เรากลัวกันอยู่นั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
มันโตระดับสอง digit ทุกเดือนนะแล้วไอ้ตัวเลขที่จะรายงานเดือนหน้าที่มันเป็นต้น quarter สามเนี่ย ก็ยังคาดการณ์ว่าจะโตระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ นะนั่นแปลว่าส่งออกที่เรากลัวเนี่ยแต่ตัวเลขจริงมันรายงานออกมาเนี่ยมันตรงข้ามเลยนะมันกลายเป็นว่าเรามีโมเมนตัมส่งออกที่ที่ยังดีนะส่งออกที่ดีดีขนาดไหนถ้าเทียบกับที่คาดการณ์เนี่ยปัจจุบันถ้าสมมติมันออกมา
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ตามคาดในเดือนในใน week หน้านะของเดือนกรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมันจะโตราวๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แบงก์ชาติคาดจากรูปด้านบนเนี่ยแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ถ้าจะต้องโตตามที่แบงก์ชาติว่าจริงๆเนี่ยแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคงต้องเห็นการติดลบของส่งออกระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมมองว่าโอกาสน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆเพราะงั้นเดี๋ยวคงได้เห็นการปรับประมาณการส่งออกขึ้นผมคาดการณ์ไว้ล่วงหน้านะว่าน่าจะปีนี้น่าจะจบอยู่ที่ราวๆ
โอ้ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ งั้น สี่เปอร์เซ็นต์ ของแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับ upside ขึ้นมา
อืม
ถ้าเขาปรับส่งออกขึ้น จี ดี พี ก็ต้องมีการปรับขึ้น
ค่ะ
ถ้า จี ดี พี ปรับขึ้นเนี่ยเรื่องของ growth นะ growth ทั้ง อี พี เอส อะไรก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ยคงได้เห็นโมเมนตัมที่อาจจะเริ่มเริ่มเร่งกลับคืนมาได้เหมือนกันเพราะงั้นถ้าถามว่ามีประเด็นอะไรเข้ามา support ไหมเรื่องส่งออกเป็นหนึ่งประเด็นนะครับ
อืม
อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่า week หน้าเดี๋ยวคุณวิชัยเองรัฐมนตรีคลังของเราเองจะคงจะคุยกับกับทางสหรัฐเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
transshipment นะฮะไอตัว local content นะครับที่
อา ค่ะ
คนก็กลัวกันเยอะนะว่าถ้าเขาใช้ขึ้นมาแล้วเราจะโดน rate ภาษีสูงๆจริงๆผมให้ดูนิดหนึ่งว่าไม่ไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถึงแม้เราอาจจะมีความเสี่ยงว่าจะถูกยกไอ้สัดส่วนของ local content ขึ้นจาก สี่สิบ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่พอไปดูตาม sector เนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่อุตสาหกรรมของไทยเองโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกไปสหรัฐที่ผมไฮไลท์สีแดงเอาไว้เนี่ยมันก็อยู่ไล่เลี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะงั้นถ้าถ้าออกมา
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ จริงแล้วมีการต้องปรับตัวเนี่ยผมมองว่ามันมันปรับตัวไม่เยอะนะครับเทียบกับเวียดนามเขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะปรับเยอะกว่าเราเพราะงั้นเรื่องทำ shipment เนี่ยก็คงจะคงจะเฉยๆนะไม่ได้กังวลอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ
อืม โอเค ก็คือมีการเจรจากัน แต่ว่าตลาดเองอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักนะคะ เท่ากับตัวเลขส่งออกกับในในตัวของอ่าค่าเงินดอลลาร์ที่มีโอกาสในการอ่อนค่านั่นเองนะคะเอ่อจริงๆวันนี้เนี่ยเราเราอยากคุยกันเกี่ยวกับ สภาวะนะคะโดยเฉพาะในในตัวอันหนึ่ง Jackson Hole เราคุยไปแล้วนะคะทิศทางของ flow ที่เกิดขึ้นนะคะในโอกาสแต่ว่าตอนนี้ ปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละบริษัทก็มีด้วยเหมือนกันปกติแล้วทางคุณณัฐวุฒิเองก็จะให้มองว่าการเลือกหุ้นรายตัวหรือว่า selective หุ้นไทยเนี่ยค่ะควรจะเป็นหุ้นที่มี flow เข้าหรือว่าเป็นที่รักของต่างชาติแต่ว่ารอบนี้ดูเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรกับเอ่อ recommend ของหุ้นด้วยค่ะ
อ๋อคือ คือเปลี่ยนไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าเราเราเราถือสวัสด์มามาสักระยะหนึ่งกันแล้วนะ
อืมอืม อืมอืม
ผมผมว่าประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละแล้วราคามันปรับขึ้นมาเยอะนะคือคือเรามีเรามี
อืมอืม
upside ของราคาสวัสด์เนี่ยราวๆสักยี่สิบหกจุดแปดเมื่อเมื่อวานมันขึ้นมายี่สิบหกกว่างั้น upside มันมันต่ำกว่า
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นมันก็ไม่ใช่การลงทุนแล้วแหละมันกลายเป็น
อืม
จะเปลี่ยนไปให้เราไปเก็งกำไรแทนเพราะงั้น ถ้าถ้า upside น้อยขนาดนี้ผมก็ก็สวิตช์ออกนะแต่การการสวิตช์ออกเนี่ยผมก็ยังยังอยู่ใน กลุ่มของ Finance ยัง rotate ในกลุ่ม Finance อยู่เพราะว่าเขาก็ยังมีธีมเฉพาะอยู่นะอย่างเช่นเขามีเรื่องของอะไรเอ่อ
อืม
peak out ของ funding cost นะเพราะว่าเราเห็นการปรับลดดอกเบี้ยเยอะ bond yield เราก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะทำให้ไอ้ cost ทางการเงินของกลุ่ม Finance ที่มันเป็น key สำคัญเหมือนกันเนี่ยมันก็ดูลดระดับลงมานะแล้วก็เรื่องของ loan เองนะครับมีแนวโน้มเหมือนกันว่ามันจะผ่านจุด bottom ไปแล้วแล้วเริ่มฟื้นตัวแล้วถ้าเศรษฐกิจมันฟื้นขึ้นมาได้อีกเนี่ยแล้วในจังหวะที่เราลดดอกเบี้ยมาแล้วเรามีทั้งเรื่องของ
อืม
เนก้าเข้ามาค้ำประกันเงินกู้พวกนี้เนี่ย support กลุ่ม Finance อยู่พอสมควรเลยทำให้กลุ่ม Finance ยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะเพราะงั้น
อืม
เราก็ต้องเลือกเบอร์สองลงมาหน่อยแล้วสวัสด์ไปแล้วก็ต้องหาดูตัวอื่นก็ก็มาเอา เอ็ม ที ซี เนี่ยเข้ามาทดแทนกันคือ rotate คือเอาออกนะแต่เป็นการ rotate อยู่ใน sector เดิมอยู่ครับ
อ๋อเป็นการ rotate ใน sector เดิมอยู่นะคะ
ใช่
อยากให้คุณณัฐวุฒิอธิบายเรื่องของ NACA ให้ฟังให้หน่อยอะค่ะว่ามันกระบวนการทำงานของเขาแบบเป็นแบบสั้นๆก็ได้ค่ะว่ากระบวนการทำงานเขาเขาเข้ามาช่วยเสริมยังไงบ้างแล้วมันจะ support ต่อในแง่ การลงทุนในกลุ่ม Finance ยังไงด้วยค่ะเพราะเอาจริงๆต้องยอมรับว่า Finance โดนกดดันหลายประเด็นมากเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับไอตัว เนก้าจริงๆมันคุยกันมามามาสักระยะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะแบงก์ชาติ
อือ
สนับสนุนนะให้รัฐบาลพยายามเอาตัว เนก้าเข้ามาเพราะว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่า loan ที่มันไม่โตทุกวันนี้โดยเฉพาะที่เป็น เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นรายย่อยเนี่ย
อืมๆ
มันเกิดเพราะว่าแบงก์พาณิชย์ไม่กล้าปล่อยปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มนี้เพราะก็มีความเสี่ยงเอ่ออยู่พอสมควรในเรื่องของคุณภาพของหนี้นะเอ่อต่อให้ลดดอกเบี้ยลงมาแล้วมันก็ยังไม่ช่วยมันก็เลยทำให้มีความตึงตัวของกลุ่มกลุ่ม
อืมๆ
เอส เอ็ม อี กับกลุ่มรายย่อยเนี่ยพอสมควร
อืมๆ
วิธีการแก้คือก็ต้องทำให้แบงก์มั่นใจ นะก่อนหน้านี้แบงก์ชาติก็พยายามออกมาตรการหลายอย่างเข้ามาช่วยช่วยทำให้แบงก์มั่นใจแต่มันก็ยังไม่เพียงพอเขาก็เลยมองว่าตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วน่าจะมีเอฟเฟกต์ที่สุดก็คือตัวของการค้ำประกันเงินกู้นะตัว เนก้า
อืม
แล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้ เอ่อเมื่อเมื่อน่าจะต้นสัปดาห์นี้แหละที่ทางรัฐบาลเองก็ออกมาบอกว่าโอเคอันนี้ผ่านคอรอมอไปแล้วนะเริ่มตั้งต้นแล้ว
ค่ะ อืม
งั้นถ้า แนกก้ามาเนี่ยก็จะช่วยเข้าไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับทางสถาบันทางการเงินทั้งแบงก์ทั้งไฟแนนซ์เขาก็จะกล้าปล่อยสินเชื่อเพราะว่าถ้าปล่อยไปแล้วมีการผิดนัดชำระขึ้นมาเขาก็ได้ประกันคืนมา อันนี้เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ loan growth เนี่ยมันมีแนวโน้มว่า แนกก้าจะเข้ามา support ให้ loan เนี่ยมันโตได้ได้ได้เร็วหลังจากที่มันไม่ไม่โตมาสักระยะหนึ่ง
อืม อ่ะ โอเค มันเลยเป็นสิ่งที่ support นะคะ ค่อนข้างเป็นสิ่งที่กระตุ้นเลยแหละ ให้ในแง่ ถึงแม้ว่าก่อนหน้าเราจะมองว่าการลดดอกเบี้ยจะเป็นส่วนช่วยนะคะ ให้ต้นทุนทางการเงินของฝั่งพวกธุรกิจนะคะ หรือว่า loan ตรงนี้มัน มันจะดีขึ้น แต่กลายเป็นว่าการเข้าถึงต่างหากที่จะทำ จะเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ ต่อการจะหนุนภาพของ loan growth ให้มันดีขึ้นตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุผลหนึ่งในตอนนี้คือเราแค่สวิชเองนะคะ จากสวัสด์มาเป็นในตัวของ เอ็ม ที ซี นะคะ นอกเหนือจากนี้อะค่ะ
ครับ
เรา เราเห็นนักลงทุนเองค่อนข้าง คือช่วงนี้นักลงทุนอะค่อนข้างเปลี่ยน หรือว่า เปลี่ยนหมุน rotate การลงทุนค่อนข้างที่จะแบบว่าเร็วมากเหมือนกันนะ คุณ คุณณัฐวุฒิ คือรอบก่อนปิโตรเคมีได้ปัจจัยบวกมาจากปัจจัยต่างประเทศนั่นแหละ แต่พอมาเนี่ยแค่ประมาณ สองสาม วันอะกลับมาแล้ว กลับมา stay แล้ว ใน ในแง่ของ Advance เอ่ย stay กันใน ในกลุ่ม อ่า Delta เอ่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา เรามองสภาวะในรอบ รอบของการสวิชกันเร็วแบบนี้ มัน มัน มันมีผลยังไงบ้างคะ ต่อ ต่อในแง่การตัดสินใจ แล้วก็มีผลยังไงบ้างต่อในแง่สภาวะของ flow ในปัจจุบันนะคะ
คือคือก็ต้องแยกนิดหนึ่งนะว่าจริงๆเราเองเนี่ยแต่ถ้าสังเกตจากที่เราหุ้นแนะนำเราก็นะเราไม่ได้มีตัวถึงขั้นแบบเข้าวันนี้วีคหน้าออกหมุนกันเร็วขนาดนั้น
อืม อาๆค่ะ
คือเป็นลักษณะอยากให้เราปรับเหมือนกันว่าเราอาจจะต้องมองในแง่ของระยะกลางขึ้นมาบ้างนะไอ้ธีมไหนที่มันยังยังแข็งอยู่เนี่ยก็คงจะ
อืม ๆ ค่ะ
stay invest กับธีมนั้นไปอยู่ซึ่งเราก็โฟกัสมาตลอดว่าต่างชาติคือ
ตลอดอืม
key driver สำคัญ
ค่ะ
นะเพราะงั้นคุณก็ต้องกระจายนะวิธีการกระจายแทนที่จะไปเล่นแบบตามน้ำไปตัวนี้มาเข้าตัวนี้โยกตัวนี้ขายหมุนกันเร็วขนาดนั้นนะลองดูว่าเราลองกระจายในธีมเดียวกันเช่น หุ้นต่างชาติคุณก็กระจายตาม sector ว่าต่างชาติปกติถ้าเข้ามาก็จะซื้ออะไรบ้าง
อืมๆ
ก่อนหน้านี้เรามีแบงก์พอแบงก์มันขึ้นมาเต็มแฟร์เราก็เอาแบงก์ออก
ใช่ ออก
วันนี้แบงก์ยังไม่มี
อืม
story ที่น่าสนใจเราก็ยังไม่ได้หยิบเข้ามาแต่ถ้าวันหนึ่งมันลงมาแล้วถึงมี story น่าสนใจเราก็หยิบเข้ามาใหม่ได้
อืม
เพราะงั้นเราไม่จำเป็นที่อาจจะต้องไปไปไปหาหุ้นที่มันมันจำนวนมากมายนะแต่ว่าอยู่ในธีมที่มันมีความมั่นคงอย่าง Advance เองมีการ dilute จากตัวปันผลมามีลุ้นเหมือนกันว่าอาจจะกลับไปสู่จุดเดิมนะให้ทุกคนก็อาจจะได้ปันผลฟรีไปเหมือนกันอย่างตัวกราฟเองทรงก็เริ่มกลับมาแล้วมีโอกาสจะทะลุขึ้นไปถึงห้าสิบบาทได้เหมือนกันงั้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยเวลาถ้าเราอยู่กับมันนานพอมันผ่านช่วงพักเนี่ยมันจะทำให้กำไรเราเราค่อนข้างนิ่งกว่ายกตัวอย่างสวัสดิ์เนี่ยราคาที่เรา
อืม
take action กันเนี่ยคือกำไรสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะงั้น
ค่ะ
นี่คือนี่คือรูปแบบของการลงทุนมากกว่าที่จะบีบให้เราไปนั่งหมุนหาหุ้นกันรวดเร็วขนาดนั้นเพราะนั้นผมว่าจุดนี้ไม่จำเป็นนะครับ
อืมๆ อืม โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ ทิ้งท้ายสั้นๆนะคะ สำหรับการลงทุนในช่วงวีคสุดท้ายของเดือนสิงหาคมมองว่า อ่า flow ของโลกเองอะค่ะ หรือว่าเงินที่เขากระจายไปยังในแง่ asset ต่างๆ หรือแม้กระทั่งในตัวของตลาดนะคะ อี เอ็ม ดี เอ็ม นะหรือว่า Frontier ต่างๆ ลักษณะของเขาในช่วง week สุดท้ายคาบเกี่ยว คิว สาม คิว สี่ เนี่ยเขาจะเป็นยังไงเหรอคะ
คือ flow ปกติเนี่ยมันก็ก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกันว่าช่วงนี้เนี่ยระยะสั้นมันอาจจะมีประเด็นเรื่องของดอลลาร์เป็นตัวเหวี่ยงซะส่วนใหญ่แต่ว่า
อืมอืม
ถ้ามองภาพ long term หน่อยผมคิดว่าวันนี้ เราคงได้เห็นภาพที่ ดอลลาร์เองมันคงอาจจะกลับมาอ่อนในระยะที่ยาวโดยเฉพาะ quarter สี่ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่
อืม
ดอลลาร์ถ้าถ้าจะดิ่งจะดิ่งช่วงนั้นบาทเองเองถ้าจะหลุดสามสองก็จะหลุดช่วงนั้นเพราะงั้นเรื่อง flow เนี่ยมันมีโอกาสที่จะจะไหลเข้าไทยในภาพ long term อยู่พอสมควรงั้นถ้าจะถ้าจะลงทุนเนี่ยอันนี้ก็อาจจะอาจจะมองในภาพ
อืม
long term หน่อยนะช่วงเปลี่ยนเปลี่ยน quarter อาจจะมีบ้างที่อาจจะมี sentiment เอ่อ take action ทำกำไรแต่ว่าโดยปกติแล้วมันคงจะจะไม่ได้มากมายขนาดนั้นงั้นก็มองทิศทางหลักแล้วกันแต่ผมก็ยังมองว่าเป็นดอลลาร์ที่อาจจะจะยังคงอ่อนค่าอยู่อย่างตอนนี้เองเฟด ตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวไปไปเยอะนะเดี๋ยวพอ
ค่ะ
quarter สี่เนี่ยขยับเฟดไปเกือบจะเป็นเฟดอาจจะเป็นคนของรัฐบาลเกือบเกือบ
อ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอืร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
มใช่จริงด้วย
ยังไงโอกาสที่เราคงได้เห็น flow ออกมาจากสหรัฐแล้วไหลเข้าเข้าสินทรัพย์อื่นทั้งไทยทั้งทองคำเองเนี่ยคงจะได้ได้เห็นทิศทางที่มันมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วคงจะได้ คือคือไทยอาจจะได้กำไรประกอบกันอาจจะช่วงนั้นนะครับเพราะงั้นก็ใจเย็นๆนะระยะสั้นเหวี่ยงแต่ว่าอย่าไปเหวี่ยงตามมันมากนักนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณณัฐวุฒิ
ครับผมได้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ